สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมากับคิดแรนดอมนะคะ ทุกคนอาจจะเห็นหัวข้อใต้ล่างแล้วตุ๊กไม่รู้นะว่าหัวข้อวันนี้สุดท้ายแล้วอ่ะ ตุ๊กจะใส่ชื่อว่าอะไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่กันวันนี้ให้คุณได้เห็นก่อน ก็ก่อนอื่นเลยขอ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ยังคงติดตามช่อง Happy Tarot Tarot with Me กับตุ๊กอยู่นะคะพูดชื่อช่องผิดขออภัยค่ะ Happy Tarot with Me นะคะกับตุ๊กอยู่นะคะ ก็ ขอให้ ทุกคนติดตามกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะ แล้วก็ขอบคุณที่กดไลค์กด Subscribe สำหรับคนใหม่ๆที่เข้ามาด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ถ้าพลังงานวันไหนดีทุกอย่างทุกคุณคอมเมนต์รับคำทำนายดีๆกันนะคะ คุณจะบอกเล่าเรื่องราวอะไรของคุณก็ได้ แต่ว่า จะเป็นไปอย่างสุภาพ ขอให้เป็นไปอย่างสุภาพแล้วกันนะ แต่ถ้าอยากจะบ่นอยากจะอะไรก็ได้ แต่ว่าพิมพ์ให้สุภาพแล้วกันนะคะ คิดว่าถ้าเราคิดดีทำดีอะไรมันก็จะเป็นเรื่องดีๆกลับมาหาเราเนาะโอเค ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ด้วยนะคะ หลายๆคนบริจาค Super Thanks มาเพื่อให้ตุกแบบไปทำบุญไปอะไรให้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ตุกทำบุญทุกเดือนนะ คือทำเรื่อยๆอะค่ะ แบบเวลามีใครมาดูดวงส่วนตัวหรืออะไรแบบนี้เงินส่วนหนึ่งก็เอาไปทำบุญนะคะ ก็เสริมให้กับพวกคุณทุกท่านนั่นแหละค่ะนะคะ โอเค ก่อนอื่นเลยวันนี้เรามาดูกันซิว่าพลังงานในวันนี้ในเรื่องราวของความรักเนี่ย สำหรับคนที่เข้ามาดูมันจะเป็นยังไง โอเค ไพ่ใบแรกได้ Ace of Fire ค่ะ โอเค ตุ๊กขอเปิดไพ่ดูก่อนนะ โอเค สำหรับบางคนนะคะในช่วงเวลานี้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันเหมือนกับว่า คุณรู้สึกว่ามันไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ว่าจะเอายังไงจะทำยังไงต่อความสัมพันธ์ คุณแค่รู้สึกว่าเหมือนคุณควบคุมหรือ control อะไรไม่ได้แล้วคุณจะต้องคิดให้เยอะว่าคุณจะทำยังไงต่อไป มันมีความรู้สึกถึงการพยายามอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นะบางคนนะคะคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนแล้วมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เขาอาจจะเริ่มต้นที่จะพยายามที่จะ ใส่ใจในความสัมพันธ์นี้ให้มันมากขึ้น นะคะหรือพยายามค้นหาคำตอบในความรู้สึกของตัวเองว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรารู้สึกยังไงกันแน่กับความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วคนเราจะเอายังไง มันไม่ได้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้กับคุณทั้งสองคนแบบไม่ได้มีการเรื่องของการเปิดช้อยเปิดตัวเลือกหรืออะไรเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะไม่ได้มีเรื่องของคนอื่นเข้ามาด้วยแต่มันเป็นแค่เรื่องของสภาวะทางจิตใจว่าตัวเราจะเอายังไงต่อความสัมพันธ์ในครั้งนี้ตัวเขาเองก็อาจจะรู้สึกแบบเดียวกันกับคุณว่าคุณคือคนที่ใช่หรือยังคุณคือเนื้อคู่เขาไหมอาจจะมีแบบนี้เหมือนกันนะคะแต่ว่า ตุ๊กคิดว่ามันไม่ได้มีเรื่องของเราของการที่จะตัดจบตัดความสัมพันธ์เกิดขึ้นแต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นเรื่องของการความคืบหน้าถ้าเห็นจากแค่5ใบนะ เนี่ยค่ะ โอเค พูดอย่างนี้แล้วกันนะ ถ้าเกิดสมมุติคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณอาจจะ เขาอาจจะไม่เลือกคุณหรืออะไรใดๆก็ตาม ตุ๊กแค่รู้สึกว่าจริงๆแล้ว ไอ้สิ่งที่คุณคิดมันกำลังจะจบลง เพราะว่าที่จะจบลงส่วนหนึ่ง เพราะคุณจะรู้สึกได้เลยว่า ช้อยหรือตัวเลือกของเขาคนนั้นนะคะ มันตัดหายตัดจบไปหมดแล้ว หรือแม้กระทั่งตัวคุณเอง ถ้าคุณมีช้อยมีตัวเลือกมากๆ ความสัมพันธ์นี้อาจจะตัดจบไปหมดเลยเช่นเดียวกันนะคะ มันจะมีเรื่องของการ ยุติอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครบางคนแค่คนเดียว ตุ๊กคิดว่าถ้าเกิดคุณอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถ้าเกิดมันเคยมีเรื่องมือที่3มาก่อน ก็คิดว่ามันจะจบ แต่ก่อนอันนี้เมื่อกี้ตุ๊กพูดแล้วนะว่ามันไม่ได้มีเรื่องมือที่3เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยตุ๊กคิดว่า ไพ่กำลังเล่าเรื่องว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้มันน่าจะเป็นเรื่องของความไม่มั่นใจในเรื่องของมือที่3 บุคคลที่3 หรืออะไรก็ตามที่จะเข้ามาในชีวิตแต่พอถึงเวลานั้นแล้วอะค่ะ พอเรารู้แล้วว่าทุกอย่างมันจบ ทุกอย่างมันตัดจบ ไม่ได้มีอะไรที่เราต้องกังวล สิ่งต่างๆที่ต้องกังวลต่อไปว่า ในเมื่อถ้าเธอไม่มีตัวเลือก เธอไม่มีคนอื่น ไม่มีใครแล้ว ทำไมหนึ่งเลยนะ บางคู่อาจจะยังไม่ได้คอมมิตเมนต์ บางคู่อาจจะยังไม่ได้มีการกลับมารักกันเหมือนเดิม หรือบางคู่อาจจะยังไม่ได้มีการทำอะไรที่มันจะก้าวหน้าไปในอนาคต คุณเลยรู้สึกว่า เอ๊ะ มันแบบรู้สึกแปลกๆอะว่าฉันจะทำไงดี คือ แค่พลังงานหลักอะก็รู้ได้เลยว่ามันรู้สึกกังวลใจ และรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้ที่เรากำลังเผชิญอยู่อะเราจะผ่านพ้นมันไปได้จริงๆหรือเปล่านะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวมาดูกันค่ะ โอเค ในเรื่องราวของความรักเนี่ยได้10ถ้วยขึ้นมานะคะ มีไพ่3ถ้วยค่ะ บางคนอาจจะสิ้นสุดทางเพื่อนนะคะ บางคนนะ ด้วยในลักษณะที่ดูไพ่แรนดอมเนี่ย ตุ๊กไม่ได้มีสถานะ เพราะฉะนั้นถ้าตุ๊กคิดอะไรได้ตุ๊กจะพูดแล้วกันนะ เพราะว่าบางทีแล้วไพ่บางใบก็สื่อถึงสถานะบางสถานะ หรืออาจจะไม่ได้สื่อบางสถานะเลยก็ได้ แต่ณตอนนี้ค่ะ ตุ๊กคิดว่าถ้าเกิดคุณได้มีความสัมพันธ์กับใคร เมื่อกี้พลังงานของคุณมันรู้สึก เรื่องบางเรื่องในเรื่องของปัญหาที่เรารู้สึกว่ามันเกิดขึ้นน่ะ มันได้จบลงไปแล้ว แล้วมันกำลังจะก้าวต่อไปข้างหน้า แต่คุณไม่รู้ว่ามันจะติดอยู่แค่ตรงนี้ไหม ทำไมไม่พัฒนา หรือทำไมมันไม่ได้ คอมมิตเมนต์ หรืออะไรก็ตาม ไพ่กองนี้คือไพ่ของคำตอบค่ะ ว่าในอนาคต คอมมิตเมนต์ มันจะมีเกิดขึ้น สถานะความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันจะหยุด จากคำว่าเพื่อนเป็นอย่างอื่น หรือจากคนที่เป็นแฟนอาจจะมีเรื่องของการที่จะเติบโตก้าวไปในอีกขั้นหนึ่งนะคะ แต่ว่าในที่นี้แล้วเนี่ย การเติบโตในที่นี้มันเป็นเพียงแค่คำมั่นสัญญาค่ะ ตุ๊กคิดว่ามันอาจจะไม่ได้หมายถึงการเป่าประกาศหรือการเปิด เปิดตัวหรืออะไรที่แบบมันชัดเจนหรือยังไม่ได้มีเรื่องของการพูดอะไรที่มันชัดเจนมากแต่ว่าตุ๊กคิดว่าหลังจากนี้ไอ้สิ่งที่คุณกังวลใจอ่ะผ่านไปสักอาทิตย์2อาทิตย์คุณจะรู้สึกได้ว่ามันจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะและทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันเปลี่ยนไปจริงๆไพ่บอกว่าไม่ต้องกังวลใจค่ะ ไอ้เรื่องราวอะไรก็ตามมันจะจบลงไปแล้ว สิ่งที่มันจบลงไปแล้วเราไม่จำเป็นต้องเอามาคิดแต่ไพ่คุณอาจจะยังคิดอยู่และกังวลใจอยู่บางทีแล้วบางอย่างเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องวางแผนหรือคุณอาจจะต้องแบบ ต้องจัดการมันในครั้งหน้าอีกใช่หรือเปล่าคือตุ๊กจะบอกว่า บางทีแล้วเราไม่ต้องคิดไปก่อนค่ะว่าทางข้างหน้ามันจะเป็นยังไงเพราะเรามองไม่เห็นถ้าเกิดสมมุติว่าคุณลองนึกว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไปในสถานที่หนึ่งที่คุณไม่คุ้นเคยอย่างเช่นสมมุติอย่างบ้านตุ๊กเนี้ยอยู่หนองแขมเนี้ยตุ๊กต้องขับไปแถวลาดกระบังอ่ะคุณไม่ต้องคิดไปก่อนว่าลาดกระบังมันจะต้องเจริญกว่าเราหรือลาดกระบังจะต้องแย่กว่าเราอ่ะคือไม่ต้องคิดไปก่อนแต่คุณแค่รู้ว่าคุณจะต้องขับไปทางนั้นชีวิตบางทีมันก็เหมือน GPS อะค่ะมีพาไปผิดบ้างมีพาไปถูกบ้างแต่ว่าไพ่กองนี้เป็นพลังงานของคนที่เอาจริงๆนะ คนที่ไม่จบ ในเรื่องของปัญหาก็คือตัวคุณเพราะฉะนั้นคุณจะต้องจบแล้วก็ปล่อยวางปัญหาตรงนั้นให้ได้จริงๆบางคนตุ๊กคิดว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะกำลังจะได้คอมมิชเมนต์ด้วยซ้ำไปแต่ที่มันไม่ได้เพราะว่าพลังงานบางอย่างมันส่งไปถึงเขาคนนั้นแล้วรู้สึกทำให้เขาต้องกลับมาตัดสินใจในอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเร็วๆนี้ค่ะมันจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ตุ๊กคิดว่าเขาจะเป็นคน lead ขึ้นมาเองเลยแล้วบอกคุณเลยว่าเฮ้ยเขาต้องการแบบนี้แบบนี้นะเราเป็นแฟนกันไหมถ้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะเราเป็นแฟนกันไหมแต่ว่าขอเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปได้ไหมไม่ใช่อยู่ดีๆแบบเธอไปแบบเปิดตัวในแบบโซเชียลมีเดียคือฉันรู้ว่าเธอเป็นคนชอบโพสต์อะแต่ว่าฉันไม่อยากให้เธอถึงขนาดโพสต์แล้วแท็กฉันแบบเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยบางทีฉันก็รู้สึกแบบมันไม่ได้อายนะแต่ฉันก็รู้สึกเขินคือตุ๊กจะบอกว่าบางทีนะ บางคนบอกว่า แฟนไม่เคยโพสต์รูปเลยค่ะบางคนเขาก็อาจจะเขินก็ได้นะเพราะอย่างแบบอย่างตัวตุ๊กเองอะถ้าจะให้ตุ๊กไปแบบ โพสต์แบบเนี่ยแฟนเราน่ารักนู่นนี่อะไรคือแบบ มันก็ไม่ใช่อ่ะมันรู้สึกมันไม่ใช่ตัวเราอ่ะบางทีก็เป็นนะหรือบางคนเขาชอบอวดแฟนเขาอันนี้ก็แล้วแต่เขาเขาก็อาจจะชอบแล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ย ชีวิตเขามันพับบิกได้ก็ใช่แต่บางคนแบบบางทีแฟนเราก็เขินอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือบางคนเนี่ย อาจจะวางแผนในเรื่องของการแต่งงานหรืออะไรก็ตามอ่ะเขาก็ยังแค่รู้สึกว่าเขาคิดจริงๆนะว่าเขาอยากแต่งงานกับคุณแต่ตอนนี้มันมีหลายๆอย่างยังไม่พร้อมเช่นเงินที่อยู่อาศัยหรืออะไรก็ตามอ่ะขออย่าเพิ่งไปพูดบอกพ่อแม่ได้ไหมเราคุยกัน2คนก่อนได้ไหมอย่างเงี้ยมันจะมีแบบนี้เกิดขึ้นแทนที่คุณอ่ะจะปฏิเสธหรือจะแบบรู้สึกว่าเขาอ่ะไม่มั่นใจในตัวคุณคืออย่าไปฟังอะไรมากแค่คิดไปอย่างเดียวว่าถ้าเกิดระหว่างที่เขาพูดแล้วเขา action ออกมาแววตาสีท่าท่าทางเขาคิดตามนะจริงๆอ่ะให้คิดไปก่อนแบบไม่คาดหวัง นะคะแล้วก็ถ้าเขาพูดเรื่องนี้ขึ้นมาอีกก็ค่อยแบบเป็นจริงเป็นจังแต่ไพ่ของคุณมันจะเป็นไพ่ของคนที่ไม่คาดหวังโอเวอร์ไปเลยก็จะคิดในแง่ลบไปเลยอย่างเงี้ยคือต้องพยายามสมดุลตัวเองให้ได้นะคะ โอเค จริงๆพลังงานวันนี้ ตุกคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้แย่เลยนะตุกสำหรับตัวเขาอะพอเปิดขึ้นมามันเหมือนมีเซนส์อะไรบางอย่างกำลังจะบอกว่า เอ้ยจริงๆแล้วอะตัวคุณอาจจะคาดหวังแบบพอเหมือนคนได้คืบจะเอาศอกอะจริงๆแล้วมันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะแต่คุณอาจจะต้องปล่อยวางลืมอดีตลืมอะไรหลายๆอย่างไปบ้างอะไรเงี้ยบางคนคุณคบกับบางคนแล้วเขาเป็นคนที่มีอดีตไม่ค่อยดีคุณก็ต้องลืมไปบ้างหยวนๆกันบ้างทำใจกันบ้างไพ่กองนี้เป็นไพ่ของกองที่เขาคนนี้อยากให้คุณตื่นรู้ค่ะจริงๆตุ๊กคิดว่าที่ตุ๊กเปิดมาทั้งหมดอ่ะมันเป็นความรู้สึกของคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ณตอนนี้เลยนะว่าเขาอยากให้คุณตื่นรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาอ่ะรู้สึกยังไงกับคุณแต่เขาแค่ไม่คาดหวังแล้วก็ไม่หวังว่ามันจะเป็นไปในแบบนั้นเพราะเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากให้คุณเป็นตัวคุณแต่เขาก็แค่รู้สึกว่าการมีคุณในชีวิตอ่ะมันเป็นส่วนหนึ่งที่ดีและทำให้เขารู้อะไรหลายๆอย่างได้คือตอนนี้เขาตื่นรู้แล้วแล้วเขาก็อยากให้คุณตื่นรู้เช่นเดียวกันเราอยากเป็นคนที่ เดินจับมือไปในทิศทางเดียวกันน่ะแต่ว่าในบางครั้งเขาก็แอบรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเขาเลือกที่จะจับมือคุณเดินไปพร้อมกันน่ะคุณจะยอมไปกับเขาไหมหรือคุณอาจจะแวะไปที่อื่นหรือคุณอาจจะแบบไม่อยากไปกับเขาแล้วหรือคุณอาจจะ ลากถูลู่ถูกกลางเขาไปซึ่งเขาอยากเป็นคนที่แบบว่าไปในที่ที่แบบ เรื่อยๆไม่ได้คิดอะไรมากอ่ะเขาอยากจะบอกว่าเขาไม่อยากให้คุณคิดมากเลยไม่อยากให้คุณคิดเยอะเลยแล้วก็ ไม่อยากทำให้คุณเสียใจด้วยอ่ะถ้าพูดกันตรงๆนะคะ สุดท้ายนะคะ เรายังมีอะไรอีกหลายอย่างค่ะที่เราสองคนยังต้องทำด้วยกันถ้าเกิดสมมุติเราเป็นคู่กันเนี่ยเขาก็อยากให้คุณรอคอยตรงนั้นเขารู้สึกมีความสุขนะ ที่คุณและเขาอ่ะได้มาเจอกันเราก็เหมือน คน ที่อยู่ในโลกเดียวกันอ่ะตุ๊กคิดว่าตอนนี้มันจะมีเรื่องของการที่เขาก็จะไปยอมคุณมากขึ้นแล้วเขาก็ ถ้าพูดตรงๆนะถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอ่ะ เขาคงปิดโอกาสตัวเขาไปแล้วแหละแล้วพร้อมที่จะอยู่ที่คุณ หรือถ้าเกิดคุณมีแฟนหรืออะไรก็ตามอ่ะเขาก็มองว่าคุณคือคนสุดท้ายของเขาเช่นเดียวกันคือตุ๊กอ่ะไม่ได้รู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่ เขาอยากได้อะไรมาเติมเต็มเพราะทุกวันนี้มันเติมเต็มอยู่แล้วแต่ว่าไอ้สิ่งที่ต้องพัฒนาในความสัมพันธ์นั่นก็คือ ทัศนคติ และก็อะไรหลาย ๆ อย่างของเราสองคน คือมันเป็นการพัฒนาภายในของเราทั้งคู่ ไม่ได้เป็นการที่จะต้องพัฒนาไปคนละทิศคนละทางอะ่ะเขาก็อยากให้เขาถ้าเขาโตเขาก็อยากให้คุณโตไปกับเขาอะไรแบบนี้คือตุ๊กมองว่าจริง ๆ แล้วกองนี้มันเป็นกองความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งเลยนะคะ ที่ไม่อยากให้คุณคิดอะไรในแง่ลบ ไม่อยากให้คุณระแวงเขา ไม่อยากให้คุณคิดไปเองหรือคิดไปก่อนว่าเขาจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เขาเหมือนนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้คุณแบบต้องกังวลอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะอยากให้เขาอยากให้คุณน่ะดูเขาให้ดี ดูเขาให้ลึกว่าจริง ๆ คุณน่ะชอบเขาแบบที่เขาชอบคุณหรือเปล่านะคะ งั้นเดี๋ยวมาดูไพ่ Oracle กัน ไพ่ Oracle ให้อะไร นี่ไง Intimacy ค่ะ Sexuality แล้วก็ Inner Peace ค่ะ คือเอาจริงนะ ความรู้สึกของคนสองคนอะตุ๊กคิดว่ามันตรงกัน แต่เขาว่าแค่รู้สึกมีความกังวลใจ จริง ๆ แล้วเนี่ย อะไรหลาย ๆ อย่างของคุณมันดึงดูดเขามาก เขาก็อยากให้คุณแบบมีพลังงานบวกแล้วก็คิดบวกอะไม่ได้อยากให้คุณแบบมานั่งแบบคอยจับผิดหรือคอยระแวง ตุ๊กไม่รู้นะ บางทีคนที่เข้ามาดูใกล้กองนี้อยู่อะบางทีคุณอาจจะเป็นคน control เล็ก ๆ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบเรียกร้องอะไรบางอย่างก็ได้ ในแบบบางทีอาจจะเรียกร้องในแบบที่น่ารัก หรือทำอะไรในแบบที่เขารู้สึกว่า บางอย่างเขาก็อยากทำให้นะ แต่ทำไมคุณจะต้องแบบเห็นคนนู้นคนนี้เขาได้แล้วคุณเนี่ยอย่างเช่นนะ สมมติแฟนเพื่อนคุณได้กระเป๋าจากแฟนแล้วคุณบอกเนี่ย ดูสิแฟนเพื่อนอ่ะซื้อให้นะเราก็อยากได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยทางที่จริงๆอ่ะเขาอาจจะอยากให้สิ่งที่ดีกว่าคุณก็ได้ แต่ทำไมคุณจะต้องแบบ ไปอยากได้อะไรตามคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ คุณและเขาอ่ะจะต้องพัฒนาร่วมกัน โดยที่ไม่ได้เอาคนอื่น หรือเปรียบเทียบกับคนอื่นอะ Past life relationship ค่ะ Is it safe for you to love ค่ะ แล้วก็ forgiving and learning เขาก็อยากให้ความรักครั้งนี้มันเป็นครั้งที่ดีที่สุดแหละนะคะ ถ้าพูดกันตรงๆ ไพ่ก็บอกว่าความรักครั้งนี้มันจะเป็นความรักที่ดีที่สุด แต่ก่อนที่มันจะเป็นความรักที่ดีที่สุดเนี่ย อย่างน้อยความรักในครั้งนี้มันต้องทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย คนคนนี้เขาพยายามที่จะพิสูจน์อะไรบางอย่างให้คุณรู้สึกแบบนั้นนะ ว่าสิ่งที่เขาจะมอบให้คุณมันจะเป็นอะไรที่เขารู้สึกว่ามันควรคู่กับคุณปลอดภัยกับคุณ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ย ในเรื่องบางเรื่องไม่ว่าจะอดีตที่เขาเคยทำนู่นนี่นั่นอ่ะ คุณอาจจะต้องปล่อยวางให้มันได้ก่อน แล้วคุณอาจจะต้องรู้สึกดีกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ก่อน อาจจะต้องแบบเขาเรียกต้องมีความไว้ใจกันมากขึ้นอ่ะ มันถึงจะทำให้ความสัมพันธ์ของเราสองคนอ่ะ มันไปต่อได้จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่กองนี้อยากให้คุณลองดูนะคะ อะไรที่เราปรับได้ อะไรที่ก่อนอื่นเลยที่เราจะไปโทษคนอื่นอ่ะ คือบางคนมีนะ อะไรก็ตามที่ผิดพลาดจะไม่โทษตัวเองเลยแต่จะโทษคนอื่นก่อนบางทีแล้วอะไรที่มันเกิดปัญหาเราอาจจะต้องดูตัวเราเองด้วยนะว่าเรามีข้อบกพร่องหรือข้อผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่าอะไรเงี้ยกองนี้มันเป็นกองที่น่ารักกองหนึ่งที่ ตุ๊กจะบอกว่าคนคนนี้เขาไม่เคยโทษคุณเลยนะ คนที่คุณนึกถึงอะ ว่าคุณผิดว่าคุณไม่ดีว่าคุณไม่เหมาะสมหรือไม่แต่เขาแค่รู้สึกว่า คุณอะเป็นคนดีเป็นคนน่ารักแต่เขาแค่ รู้สึกว่าเขาอยากเดินไปกับคุณนะแต่ว่าเขาแค่ไม่อยากเดินไปกับคนที่จะต้องมานั่งระแวงหรือนั่งกังวลใจกับเขาอ่ะเขาอยาก เดินไปกับคนที่เขาก็ต้องรู้สึกสบายใจแล้วคุณก็ต้องรู้สึกไว้ใจเขาเช่นเดียวกันนะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับแรนดอมในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ